Hello, welcome back English language class. สวัสดีค่ะ นักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองนะคะ Okay, today we learn ask and answer in this sentence. Is she a teacher? อ่าวันนี้นะคะเราจะมาฝึกถามและตอบในการใช้ประโยค Is she a teacher ก็คือการการใช้ถามว่า หล่อนใช่คุณครูหรือเปล่านะคะ โอเค มันจะอยู่ในหนังสือของนักเรียนหน้าที่ สามสิบเอ็ด นะคะแต่เมื่อครั้งที่เราเรียนทราบเป็นการบอกว่าหล่อนทำทำอะไรเขาทำอะไร อันนี้เรามาจะฝึกถามนะคะว่าหล่อนใช่คุณครู เขาใช่คุณครูหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นคุณครูมีวิดีโอให้นักเรียนดูนะคะ ก็คือเป็นโครงสร้างนะคะที่โครงสร้างจากประโยคที่เราจะเรียนในวันนี้ค่ะนักเรียนฟังและนักเรียนสามารถอ่านตามไปได้นะคะ ในหนังสือที่หน้า สามสิบ ของนักเรียนนะคะ Listen and read นั่นเองก็คือฟังวิดีโอของครูไปด้วยแล้วก็อ่านตามไปด้วยนะคะ ฝึกอ่านไปในตัว โอเค let's go.
Four. Listen and read.
Look! Is Billy a teacher?
<laughs> Yes, he is. And Tim is a pupil.
Is Grandma a teacher?
No, she isn't. She's a housewife.
Coming!
Look! The meat!
<gasps> Oh, no! Look at Grandpa. Is he a fireman?
No, he isn't. But he is a hero.
โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะ ก็คือเป็นการพูดกันของคนในครอบครัวใช่ไหมคะ ทีนี้จากในประโยคที่สนทนาไปมันจะมีการ let's learn ก็คือมันมีอยู่หนึ่งประโยคใช่ไหมคะในการถามอ่ะทีนี้มันจะแบ่งเป็นผู้หญิงกับผู้ชายนะคะอ่ะมาดูประโยคในที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ Is she or he a teacher? Is she or he a teacher? ก็คือเป็นการถามว่าหล่อนใช่คุณครูไหม เขาใช่คุณครูไหมนะคะ ตรงนี้ก็คือนักเรียนเลือกใช้ she หรือ he อย่างใดอย่างหนึ่งโดยดูว่าถ้าเป็นผู้หญิงใช้ she ถ้าเป็นผู้ชายใช้ he นะคะ is ต่อด้วย she หรือ he ต่อด้วย a แล้วก็ต่อด้วยอาชีพ และก็ต่อด้วยเครื่องหมาย question ต่อด้วยเครื่องหมาย question mark หรือเครื่องหมายคำถามนั่นเองนะคะ เพราะประโยคนี้เป็นประโยคคำถามนักเรียนห้ามลืมนะคะ อ่ะถาม Is she a teacher? เวลาตอบอ่ะคุณครูบอกเสมอว่า ถ้าประโยคที่ขึ้นแบบนี้นะคะ verb to be ก็คือคำตอบจะเป็น yes หรือ no ถ้าใช่ให้นักเรียนตอบว่า yes she หรือ he ก็อยู่ที่ว่าถ้านักเรียนถาม she ก็ตอบ she ถ้านักเรียนถาม he ก็ตอบ he ต่อด้วย is อ่า yes she is or yes he is ถ้าไม่ใช่ให้นักเรียนตอบ no เหมือนกันเลย ถ้าถาม she ตอบ she ถ้าถาม he ตอบ he ต่อด้วย isn't หรือ is not นะคะ No she isn't. No he isn't อ่ะ มาดูตรงนี้ isn't ก็มาจาก is not ก็คือตัวเต็ม ถ้าจะเขียนย่อเป็น isn't นะคะอ่ะโอเค ถ้านักเรียนรู้โครงสร้างมาแล้วเลยเรามาลองฝึกกันดูนะคะอ่ะโอเค นักเรียน do you can look in this picture? อ่ะนักเรียนเห็นรูปนี้ไหมคะ ว่าเขาทำอะไรอ่ะถ้าสมมุติครูถามว่า Is she a teacher? ประโยคนี้คุณครูถามว่าหล่อนเป็นคุณครูใช่ไหมคะ ใช่หรือไม่คะ ไม่ใช่อ่ะเพราะฉะนั้นนักเรียนจึงตอบว่า no she isn't นะคะ ก็คือ the next example นักเรียนเห็นรูปภาพไหมคะอ่าคุณครูถามว่า Is he a teacher? เขาเป็นคุณครูใช่ไหมคะเขียนกระดานอยู่แสดงว่าใช่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจึงตอบว่า yes he is อ่าต่อไป the next example yes ได้นักเรียนเห็นรูปภาพใช่ไหมคะ เมื่อกี้เป็นคุณครูเขียน อันนี้เป็นนักเรียน ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณครูถามว่า is he a pilot? Is he a pilot? เขาเป็นนักบินใช่ไหมคะ No he isn't ไม่ใช่ใช่ไหมคะ อันนี้เขาไม่ใช่เป็นนักบิน The next example is อ่านักเรียนเห็นรูปภาพใช่ไหมคะ อันนี้คุณครูถามว่า Is she a housewife? Is she a housewife? หล่อนเป็นแม่บ้านใช่ไหมคะ ใช่แน่นอนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถึงตอบว่า yes she is นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นประโยคใช้ถามว่าเขาหรือหล่อนทำอาชีพนี้ใช่หรือไม่อาตอบได้สองแบบถ้าใช่ yes ถ้าไม่ใช่ no นะคะ โอเค เรามาลองฝึกกันดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้รูปภาพอันนี้ไป โอเค ประโยคนี้ในรูปภาพนะคะก็คือคุณหมอนั่นเอง แต่คุณครูถามว่า Is she a doctor? หล่อนเป็นคุณหมอใช่ไหมคะ Yes or no? Yes she is.
โอเค the next exercise is keeper ก็คือพนักงานที่ดูแลสัตว์หรือให้อาหารสัตว์อยู่ในสวนสัตว์ใช่ไหมคะอ่ะคุณครูถามว่า is she a zookeeper? Is she a zookeeper? อ่าหล่อนเป็นพนักงานดูแลสัตว์ใช่ไหมคะในสวนสัตว์ใช่ไหมคะ Yes or no? Yes, she is นั่นเองนะคะ And the next exercise, is he a farmer? Is he a farmer? อันนี้คุณครูถามว่าเขาใช่ชาวนาหรือเปล่าคะ ใช่ไหมเอ่ย แต่งชุดแบบนี้มีซองจดหมายอยู่ในมือ ไม่ใช่ เพราะฉะนั้น no, he isn't. He is a postman นั่นเองนะคะ เขาไม่ใช่เป็นชาวนาแต่เขาเป็นใครคะ เป็นบุรุษไปรษณีย์นะคะ โอเค the next exercise is ในรูปภาพอันนี้น่าจะเป็น farmer ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณครูถามว่า is he a farmer? Is he a farmer? เขาเป็นชาวนาใช่ไหม ใช่แน่นอน เพราะฉะนั้น yes, he is นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการฝึกถามและตอบนะคะ ในกรณีที่ถามว่าเขาหรือหล่อนทำอาชีพนี้ตอบได้สองแบบก็คือถ้าใช่ yes ถ้าไม่ใช่ no นะคะ โอเคต่อไป อันนี้นักเรียนเตรียมหนังสือที่เป็น workbook นะคะ Family Friend One เหมือนเดิมเป็น workbook ก็คือเป็นหนังสือที่เป็นหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ โอเค เมื่อกี้ฝึกไปแล้ว exercise หนึ่งต่อมา exercise สองอันนี้อยู่ในหนังสือของนักเรียนใน workbook เล่มที่เป็นแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าที่ สามสิบเอ็ด exercise สอง อันนี้เดี๋ยวคุณครูนักเรียนทำไปพร้อมๆกับคุณครูให้ช่วยกันทำอ่ะทำยังไง order the words ก็คือให้นักเรียนเรียงประโยคใหม่ให้ถูกต้องนั่นเองนะคะ โดยดูจากรูปภาพอ่ะเมื่อดูจากโครงสร้างที่ครูสอนไปเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่ามันจะขึ้นต้นด้วย is ต่อด้วย he หรือ she ต่อด้วย a แล้วก็ต่อด้วยอาชีพ และก็อย่าลืมเครื่องหมาย question mark ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ผิดอยู่เรียงใหม่เป็น is she a housewife? ประโยคนี้ก็ถามว่าหล่อนเป็นแม่บ้านใช่หรือไม่อ่ะนักเรียนก็ดูรูปภาพสิคะ ใช่ไหมอ่าใช่แน่นอน เพราะฉะนั้นเวลาตอบครูบอกว่าตอบได้ yes หรือ no นี้ใช่ก็ต้องขึ้นต้นด้วย yes ใช่ไหมคะ แล้วก็ต่อด้วย is ประโยคที่สองนักเรียนจะถามอย่างไรคะ ลองฝึกดู นั่นก็คือ is he a fireman? อ่า อันนี้เครื่องหมาย question mark อยู่ข้างหลังแล้วนะคะ Is he a fireman? อ่า เป็นพนักงานดับเพลิงใช่ไหมอ่าดูจากรูปภาพสิคะ เขาเป็นพนักงานดับเพลิงใช่ไหม ไม่ใช่ เพราะฉะนั้น no ต่อด้วย it isn't นะคะ full stop ก็อยู่ข้างหลังแล้วนะลูก ต่อไปข้อที่ห้า นักเรียนจะถามว่า Is she a teacher? Is she a teacher? แล้วก็ต่อด้วยมีเครื่องหมาย question mark อยู่แล้วเหมือนกันข้างหลัง หล่อนเป็นคุณครูใช่ไหม ดูด้วยรูปภาพอ่ะใช่แน่นอน เพราะฉะนั้น yes ต่อด้วย she is นั่นเองนะคะโอเค ถ้าเสร็จแล้ว ต่ออีกสัก exercise the last exercise อ่ะอันนี้นะคะอยู่ในหน้าที่ สามสิบสอง exercise two นะลูก เห็นไหมคะหน้าตาแบบนี้ Find and circle the words then write ก็คือเดี๋ยวให้นักเรียนนะลูก หาคำศัพท์ที่อยู่ใน puzzle วันนี้นะคะ แล้วก็วงกลม เสร็จแล้วก็นำลงมาเขียนตามหมายเลขอ่ะเห็นไหมคะ โดยเขาจะมีguideline หรือมีตัวอักษรตัวแรกให้นักเรียนอยู่แล้วนะคะ เรามาทำไปด้วยกันค่ะ เหมือนเดิมเลยนักเรียนทำไปพร้อมๆกับคุณครูให้คนนี้นะคะอ่าภาพที่หนึ่งเป็นนักเรียน pupils อันนี้ก็มีมาแล้วใช่ไหมคะ ภาพที่สองอ่ะเก็บพริกอยู่นักเรียนคิดว่าจะเป็นอะไรคะ ขึ้นต้นด้วยตัว F ก็คือ farmer นักเรียนก็ต้องหา farmer ตรงนี้ให้เจอนั่นก็คือคำนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็นำลงไปเติม โดยเวลาเติมนะลูกมันมีตัวอักษร the letter the letter first อยู่แล้วก็คือมีตัวอักษรแรกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนักเรียนเขียนต่อไปก็เป็น farmer นั่นเองนะคะ ต่อไปภาพที่สามรถแบบนี้ก็คือ policeman ก็คือคำไหนคะคำนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็นำลงมาเติมอ่า policeman เหมือนเดิมเลยมันมีตัว P อยู่แล้วนะคะ ภาพที่สี่อ่าถือซองจดหมายไปหย่อนตามบ้านต่างๆ ก็เป็น postman มีตัว P อยู่แล้วเรามาเขียนก็เป็นอ่านะคะ and the five picture ภาพที่ห้าอันนี้มีรูปสัตว์อีกแล้วแสดงว่าเป็นพนักงานที่อยู่ที่สวนสัตว์ใช่ไหมก็เป็น zookeeper นั่นเองนะคะอ่าแล้วก็นำลงมาเขียน ต่อไปภาพที่หกชุดแบบนี้มีอันนี้แบบนี้เป็นคุณหมอใช่ไหมคะ คุณหมออยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงนี้ doctor นะคะ แล้วก็นำลงมาเขียน doctor คุณหมอ and the next อ่ามีกระดานเขียนอันนี้แสดงว่ากำลังสอนเด็กอยู่ต้องเป็นคุณครูนั่นเองนะคะคือ teacher คำนี้นะคะ แล้วก็นำลงมาเติมข้างล่างนะคะ and the last picture is อันนี้มีเครื่องบินเป็นอะไรไปไม่ได้แน่นอนใช่ไหมคะ นอกจากนักบินนั่นก็คือ pilot นะคะ แล้วก็นำลงมาเติม เรามาสรุปวันนิดนึงวันนี้เราได้ประโยคถามตอบไปหนึ่งประโยคก็คือ he his she or he อ่ะแล้วก็ต่อด้วยอาชีพใช่ไหมก็คือใช้ถามว่าเขาหรือหล่อนทำอาชีพนี้ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ yes ถ้าไม่ใช่ no นะคะ โอเค แล้วอย่าลืมวันนี้ก็ยังไม่มีการบ้านเหมือนเดิมนะคะ แล้วแต่ว่าอยากให้นักเรียนไปฝึกฝนบ่อยๆนะคะ โอเค see you next time สวัสดีค่ะ